ชุดนี้เป็นชุดที่ สิบทับหกสี่ แล้วนะครับ สมาชิกพ้นสภาพ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ราย สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับ พี่น้องครับสมาชิกฌกสอสมนะครับลำดับที่ สี่พันเก้าร้อยสิบแปด ถึงลำดับที่ ห้าพันเก้าสิบเก้า ในเอกสารจำนวนสีหน้านะครับ รายชื่อทั้ง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง รายชื่อนี้เป็นสมาชิกที่พ้นสมาชิกภาพเรียบร้อยแล้วนะครับนะครับเริ่มพ้นสมาชิกภาพ เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ เอกสารสีหน้านี่ที่มีรายชื่อสามารถดาวน์โหลดจากใต้คลิปนี้นะครับ หรือว่าที่ในคอมเมนต์แรกของคลิปนี้นะครับ พี่น้องฌกสอสมนะครับ ชุดที่ สิบทับหกสี่ ที่พ้นสภาพ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง รายนะครับ จากเอกสารทั้งหมด สี่ห้า จากเอกสารทั้งหมด สี่ หน้านะครับซึ่งพ้นสมาชิกภาพเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถ้ายังไงแล้วก็ต้องฝากดูแลกันต่อไปนะครับพี่น้องครับ ก็อย่าให้สมาชิกภาพของเราสิ้นสุดลงนะครับ เพราะว่าฌกสอสมเป็นสวัสดิการอย่างแท้จริง ให้กับอสสและอสม เมื่อถึงเวลาที่เราได้จากโลกนี้ไปแล้วนะครับ ให้คนข้างหลังได้อยู่ได้ และสามารถเดินไปต่อได้อย่างไม่ลำบากนะครับก็ฝากแชร์ต่อฝากบอกต่อด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่านะครับ ทุกเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องอสสอสม หมอชาติก็จะนำมาฝากอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ